สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ม็อบราษฎรประกาศบิ๊กเซอร์ไพรส์นัดรวมพลชุมนุมใหญ่ 25 พฤศจิกายนนี้ ณ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พร้อมนัดชุมนุมต่อเนื่อง 7 วัน เวลา 20:18 น.ของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นสถานที่ชุมนุมของกลุ่มราษฎร รุ้งปนัสยา และไม้พานุพงศ์แกนนำกลุ่มราษฎร ได้ประกาศบิ๊กเซอร์ไพรส์ว่า ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 ให้ทุกคนไปเจอกันที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ส่วนเวลาให้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมภายหลัง และหลังจากวันที่ 25 พฤศจิกายน 63 จะมีการนัดชุมนุมต่อเนื่องเป็นเวลา 7 วัน คือ 26 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 63 ด้านความคืบหน้าของทนายอานนท์ตอบกลับประยุทธ์ประกาศรบกับประชาชน จี้ข้าราชการเลือกข้าง 19 พฤศจิกายน 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงการ ในนามของนายกรัฐมนตรี ลงในวันที่ 19 พฤศจิกายน 63 ยกระดับการใช้กฎหมายทุกฉบับกับผู้ชุมนุมที่ทำผิดกฎหมายหลังจากการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่แยกราชประสงค์เมื่อ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุด นายอานนท์นำพาหรือทนายอานนท์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวตอบกลับแถลงการดังกล่าวโดยระบุข้อความว่าประยุทธ์ประกาศรบกับประชาชนสำหรับข้าราชการที่ยังไม่เลือกข้างท่านต้องเลือกข้างแล้วว่าจะอยู่กับอดีตหรือจะสร้างอนาคตไปพร้อมกับพวกเราจะให้ความรุนแรงทั้งทางกฎหมายและทางกายภาพใดๆกับผู้ชุมนุมก็เชิญตามแต่ความชั่วช้าของพวกท่าน พวกเรายืนยันสันติวิธีขั้นสูงสุด ในการต่อสู้ครั้งนี้และพร้อมจะยกเพดานการต่อสู้สันติวิธีแบบที่เคยยกเพดานด้านข้อเรียกร้องเช่นกันขอให้เพื่อนร่วมขบวนราษฎรเตรียมรับความชั่วช้าของประยุทธ์กับพวกให้พร้อมเตรียมอุปกรณ์ป้องกันและดูแลจิตใจให้เข้มแข็ง มุ่งมั่น ต่อสู้เพื่อสังคมใหม่ของพวกเราทุกคนทั้งนี้ม็อบราษฎรยังได้ประกาศยกระดับการชุมนุมใหญ่อีกครั้งในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จากนั้นจะมีการชุมนุมต่อเนื่องทุกวันจนกว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกนอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเยาวชนเสื้อเหลืองด่าประยุทธ์ประวิตรหวิดโดนรุมประชาทัณฑ์ วันที่ 17 พฤศจิกายน 63 นะครับมีรายงานข่าวว่า เมื่อเวลา 12:30 น.ที่บริเวณแยกเกียรติกายขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองปักหลักรอนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมแกนนำกลุ่มไทยภักดีเดินทางไปยื่นหนังสือที่สำนักงานอัยการสูงสุดนั้นมีตัวแทนประชาชนสลับผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยบนรถเครื่องขยายเสียงโดยได้มีเยาวชนคนหนึ่งขึ้นกล่าวปราศัยโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก ช่วงหนึ่งของการปราศัยใช้คำพูดว่าไอ้ประยุทธ์ไอ้ประวิตรมันสนิทกันมันเป็นเพื่อนกัน ทำให้กลุ่มมวลชนบางส่วนไม่พอใจและลุกขึ้นมาด่าทอเยาวชนคนดังกล่าว จึงต้องหยุดปราศัยจากนั้นกลุ่มกาดที่ดูแลความเรียบร้อยจึงเร่งนำตัวเยาวชนคนดังกล่าว ลงจากรถเครื่องเสียงก่อนจะพาออกจากพื้นที่ทันทีเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายและเกิดการทำร้ายร่างกายกัน ความคืบหน้าล่าสุดพรรคก้าวไกล กังวลระเบิดเวลาภายหลังรัฐสภาตีตกร่างไอลอลั่นเดินหน้าวาระที่2และวาระที่3ต่อชี้ต้องแก้ไขได้ทุกหมวดจวกต้องจริงใจไม่จริงโจ้แนะนำควรต้องมีชุดเจรจาม็อบ 18 พฤศจิกายนเวลา 19:20 น.ที่รัฐสภาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนำสสพรรคก้าวไกลแถลงภายหลังลงมติที่ประชุมรัฐสภาปัดตกร่างรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนของไอลอว่า แม้รัฐสภาจะรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่1และ2ของรัฐบาลและฝ่ายค้านแต่ยังกังวลว่าจะเกิดระเบิดเวลาที่ชื่อรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ยังไม่ถูกถอดสลักพร้อมรู้สึกผิดหวังที่รัฐสภา คว่ำร่างของประชาชนทำลายความฝันและฝากความขัดแย้งกลับไปสู่ท้องถนนรวมถึงทัศนคติในเนื้อหาการอภิปรายที่เป็นภัยต่อการแสดงความคิดเห็นของประชาชนอันตรายถึงขั้นนำสถาบันมาเป็นเกาะกำบังซึ่งจะนำประเทศไปสู่ความรุนแรงและทางตัน ถึงขั้นกล่าวหาประชาชนว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองทั้งนี้พรรคก้าวไกลพร้อมเดินหน้านำหลักการของประชาชนมาผลักดันในรัฐสภาต่อวาระที่2และวาระที่3ที่จะต้องแก้ไขได้ทุกหมวดนอกจากนี้ยังกังวลถึงระเบิดเวลาที่ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ 4 ที่ให้ยกเลิกมาตรา 272 ที่ให้อำนาจสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองที่นายกต้องลาออกหรือยุบสภา กติกาก็เหมือนเดิมและความขัดแย้งก็ยังเกิดขึ้นอีกรวมถึงที่มาของสสร.ก็มีปัญหา คือสัดส่วนของการแต่งตั้งที่ล็อกสเปคเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบและไม่เป็นกลาง เมื่อถามว่าผลการโหวตในวันนี้ทำให้พรรคก้าวไกลเหนื่อยล้ากับระบบรัฐสภาไทยหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าไม่มีเพราะตอนนี้ยังสติดีและมีกำลังพร้อมเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยระบบรัฐสภาส่วนสภาไทยถึงขั้นเป็นเผด็จการรัฐสภาหรือไม่ยอมรับว่ามีความเหลื่อมล้ำไม่เป็นกลางสูงเพราะมีการสืบทอดอำนาจด้วยสวแต่งตั้งที่โหวตเลือกนายกอย่างไรก็ตามยืนยันจะต่อสู้ต่อไป เพราะต้องชนะในเกมของเขา ในขณะที่นายชัยธวัฒน์ ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงถึงการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ในการควบคุมผู้ชุมนุมเมื่อ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ด้านหน้าอาคารรัฐสภาว่า เกิดปัญหาผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งการฉีดน้ำแรงดันสูงและใช้แก๊สน้ำตาเกินสัดส่วนรวมถึงกำลังเจ้าหน้าที่ทำให้มีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บกว่า 50 คนอีกทั้งเจ้าหน้าที่ที่ยังปฏิบัติ 2 มาตรฐานต่อกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรและกลุ่มคนเสื้อเหลืองทั้งนี้เป้าหมายของ การควบคุมฝูงชนควรจะป้องกันการปะทะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไม่ดำเนินการเต็มที่ปล่อยให้เกิดการปะทะในยามวิกาลเหมือนตั้งใจให้สถานการณ์เลวร้ายขึ้นจนมีผู้ถูกยิงด้วยกระสุนจริง 6 รายและยังได้รับบาดเจ็บจากระเบิดปิงปองซ้ำร้ายทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังแถลงเหตุผลอย่างไม่น่ายอมรับได้ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ต้องมีความเป็นกลางจึงต้องอยู่เฉยๆทั้งนี้การปล่อยให้ประชาชนปะทะกันถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยที่ไม่สามารถยอมรับได้ ผบ.ตร.ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมปล่อยให้มีการใช้อาวุธร้ายแรงกับเยาวชนและผู้ชุมนุมแม้จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหลายกองร้อยดังนั้นพรรคก้าวไกลขอเรียกร้องให้ผบชน.ผบ.ตร.และนายกรัฐมนตรีเร่งสอบสวนหาผู้ที่ใช้อาวุธมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดเพราะหากไม่ดำเนินคดีถือว่าเป็นการส่งสัญญาณให้คนเข้าใจได้ว่าหลังจากนี้ผู้มีอำนาจเปิดทาง ให้กลุ่มคนเสื้อเหลืองใช้อาวุธกับเยาวชนได้ใช่หรือไม่ ต้องการเปิดทางใช้อำนาจพิเศษเพื่อเข้ามาควบคุมเหตุการณ์สถานการณ์ใช่หรือไม่นายชัยธวัฒน์กล่าว ด้านพลตำรวจตรี สุพิศาล ภักดีนฤนาถรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่า ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดชุดเจรจากับผู้ชุมนุมเริ่มต้นตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปจนถึงการชุมนุมในอนาคตเพราะถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่รู้จักอดทนอดกลั้น รับแรงกระแทกของประชาชน ต้องจริงใจไม่จริงโจ้ไม่งั้นปัญหาก็จะเกิดซ้ำพร้อมขอให้รัฐบาลรู้จักลดลาวาศอก ต้องดูว่าใครเป็นคนก่อความรุนแรงซึ่งวันนี้รัฐสภากลับทิ้งโอกาสปัดตกความฝันของประชาชนเตือนแล้วนะว่าเมื่อไหร่ที่ประชาชนไม่เห็นรัฐสภาเป็นที่พึ่งจะเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตย ความคืบหน้าล่าสุดสว.นวรัตน์โชว์จุดยืนทำตามที่เคยพูดไว้รับร่างไอลอแล้วแม้สุดท้ายถูกตีตก 18 พฤศจิกายนที่รัฐสภากรณีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาลงมติรับหรือไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาโดยเลขาธิการรัฐสภาได้ขานชื่อสมาชิกรัฐสภาเรียงลำดับตามตัวอักษรก่อนที่สมาชิกแต่ละคนจะขานมติว่ารับหรือไม่รับงดออกเสียงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ละร่างตั้งแต่ร่างที่ 1 ถึงร่างที่ 7 สมาชิกรัฐสภาทางซีกรัฐบาลและสวส่วนใหญ่ลงมติรับหลักการร่างที่ 1 และ 2 ลงมติงดออกเสียงในร่างที่เหลือขณะที่สสซีกฝ่ายค้าน ลงมติรับหลักการทั้ง 7 ร่างตามที่ได้แสดงจุดยืนร่วมกันก่อนหน้านี้ นายนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์สวลงมติรับหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอ แหวกมติของสวส่วนใหญ่ ได้กล่าวไว้ว่าวันนี้ผมได้ยืนยันตามความคิดเดิมเหมือนที่เคยกล่าวยืนยันไว้เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 นายนวรัตน์โพสต์ข้อความทั้งนี้นอกจากนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ที่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไอลอแล้วยังมีสวคนอื่นอีกเช่นนายพิสารมานวพัฒน์นายพีรศักดิ์พอจิตเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหว โปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นรองผอ.ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เมื่อ 17 พฤศจิกายน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีรายละเอียดระบุว่า รัชกาลที่ 10 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าบัดนี้ทรงพระราชดำริว่าสมควรแต่งตั้งพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อความเหมาะสมและเป็นประโยชน์ในการบริหารกิจการของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 6 มาตรา 7 มาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พ.ศ. 2561 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 เป็นปีที่ 5 ในรัชกาลปัจจุบัน